ที่เจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงไทยนะฮะสำหรับพี่แอน
ค่ะ
ทองประสมนั่นเองนะครับเธอคนนี้ก็ออกมาให้กำลังใจทีมแพทย์พยาบาลแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดเลยนะครับด้วยการเขียนไปรษณียบัตรคล้ายๆกับเป็นจดหมาย
อืม ค่ะ น่ารักมากอันเนี้ย ค่ะ
ลายมือเนี่ยสวยมากนะ
อืม
คือนอกจากหน้าตาสวยจิตใจดีแล้วยังลายมือสวยอีกนะฮะสำหรับพี่แอนนะครับก็มีข้อความว่าแอนขอส่งความรู้สึกผ่านไปรษณียบัตรเหล่านี้เพื่อขอบคุณแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆท่านนะครับมีในวงเล็บมาบอกว่าโดยขออนุญาตให้โรงพยาบาลที่พี่แอนเนี่ยระบุถึงเป็นตัวแทน
ใช่แล้ว ค่ะ
ในการรับมอบชิ้นเขาเรียกว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ละกันนะฮะทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กรุณาสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อปกป้องพวกเราทุกคนจากโควิด
อืม
สิบเก้า ในครั้งนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านสู้ต่อไปด้วยนะครับหลังจากที่พี่แอนลงรูปนั้นไปก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ในเชิงบวกก็ขอบคุณพี่
อืม คือ
พี่แอนด้วยแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทีมคุณหมอทีมพยาบาลด้วยแล้วก็มีคุณพยาบาลเนี่ยเขาเข้ามาขอบคุณด้วยนะครับ
ค่ะ เอ็มว่ามันก็เป็นกำลังใจแหละในยามนี้หลายคนก็ทำงานหนักเปิด
อืม
Instagram มาเจอพี่แอนมอบกำลังใจให้ก็ยิ้มได้นี่เลยที่เราวงไว้ให้ก็เป็นทางคุณพยาบาลนั่นแหละ
ครับ